พี่คะ ใครยังติดอยู่ข้างในไหมคะพี่ครอบครัวเรามีใครติดในนั้นไหม พูดไทยได้ไหมคะ
ไม่ได้ครับ
แล้วใครติดข้างในไหมคะพี่ ญาติหรือว่าแฟนหรือว่าน้องหรือว่าอะไรไหมคะพี่ น้องชายไหมหรือว่าเมีย
ผู้หญิงพี่ เมีย
เมียใช่ไหม
ครับผม
อยู่ชั้นไหนคะทำงานอยู่ชั้นไหน
อยู่ทุกชั้นครับ
อยู่ทุกชั้นไม่หมายถึงว่าเมียเราอะตอนนั้นทำงานอยู่ชั้นไหน
แข่งขันอยู่ แข่งขันอยู่แข่งขันอยู่ทุกชั้นครับ
ตอนนี้เมื่อกี้โทรไปติดต่อไม่ได้เหรอจ๊ะ
ตอบไม่ได้ครับ
แล้วเมื่อกี้โทรหา
မိန်းမဆီကိုသူက ဖုန်းဆက်နေတာဗျာနော်။မိန်းမကဒီပြိုကြတဲ့တိတ်ဆောင်နေတဲ့အထက်မှာပြိုကျတဲ့အထက်မှာကျန်ခဲ့တယ်နော်။ဖုန်းဆက်လို့မရဘူး။အဲရှမ်းသတင်းထောက်ကတော့မေးတယ်နော်။ငိန်ကိုရတော့ကျန်ခဲ့တာပေါ့နော်။ဘသူဟိုဖြစ်သွားတာလဲပေါ့။မိန်းမ။